คำว่าอุปาทาน มันเป็นคำเว้าใช้แทน หรือคำเขียนใช้แทนความรู้สึกที่ทุกๆคนอยากให้เป็นดังที่ตัวเองยึดมั่นถือมั่นเอาไว้ อยากให้เป็นได้ดังใจของเจ้าของเอง ก็เอิ้นว่าอุปาทาน นั่นเป็นภาษาเขียน เป็นเครื่องสื่อสารอันหนึ่ง คำเว้าก็เป็นเครื่องสื่อสารอันหนึ่งคือกัน แทนภาษาใจ ภาษาความรู้สึก ภาษาธรรม คือความจริงที่ออกจากความรู้สึกนั่นเอง คำว่าอุปาทานเลย พอเฮามีอุปาทานแล้วเฮาจึงมีตัณหา คือความอยากนั่นเอง ยึดเอาไว้แล้วว่าอยากให้มันเป็นได้ดังใจดังที่ตัวเองคิด เมื่ออยากให้ได้ดังใจที่ตัวเองคิดแล้ว อัตตาตัวตน ที่อัตตวาทุปาทานมันก็เกิดตามมา สีลัพพตุปาทานเกิดตามมา กามุปาทานก็เกิดตามมา ที่จริงมันบ่แม่นเกิดตามมาดอก อันนี้ไล่เรียงตามภาษาเขียน ตามภาษาเว้า มันเกิดพร้อมกันเบิดเลย ยึดอันหนึ่งเป็นเบิดทั้งสี่นั่นแหละ ตัณหากับอุปาทานอันเดียวกันนั่นแหละ เพียงแต่ว่าแยกความสลับซับซ้อนกลไกมันเพื่อเกิดความเข้าใจแต่ละจุดแต่ละอย่างซื่อๆ คือถามว่ายายนี่นอนหลับดีบ่ โอ้ย มื้อคืนบ่หลับดีปานใด นั่นก็คืออุปาทานอันหนึ่งที่เจ้าอยากให้มันเป็นไปได้ เอิ้นว่าสีลัพพตุปาทาน อยากให้มันเป็นคือเก่า คืออยากนอนหลับดีจั่งซี้ เพราะว่าหยัง เฮาบ่ทันคำว่าอนิจจัง บ่ทันคำว่าไม่เที่ยง อากาศบ่เที่ยง จิตใจเจ้าของคือกันก็ยังบ่เที่ยงอีก อากาศ สภาพแวดล้อมในการนอนมื้อนั้นก็บ่เที่ยง บ่จีรัง บ่ยั่งยืน บ่มั่นคง เลยอุปาทานอันหนึ่ง อยากนอนหลับคือมื้อวาน คือมื้อซืน นั่น อุปาทานอันนั้น เห็นบ่ นี่ก็ นี่แค่เอาของที่มันเกิดขึ้นกับเฮาอยู่ปัจจุบันขณะเด้นี่ เอามาเว้าอยู่เดี๋ยวนี้ คือต้นไม้ อุปาทานกับต้นไม้ แต่กี้มันบ่ทันมีลมเนาะ มันก็นิ่งๆอยู่ ถ้ามันมีลมเด้ มันก็ไหวติงเป็นธรรมดา แน่ มันก็บ่เที่ยงแล้วเด้ล่ะ ในความบ่เที่ยงแท้แน่นอนของอันนั้น มันก็ผ่านไป มันก็เป็นอนัตตา อนิจจังกับอนัตตาคู่กันอยู่แล้ว แต่เฮามายึดความอยากได้ดังใจ มันก็เลยทุกข์ในความรู้สึก ความรู้สึกบ่พอใจ ความรู้สึกคับแค้นใจ เพราะว่ามันบ่เป็นไปได้ดังใจนั่นเอง เลยเอิ้นอุปาทาน อุปาทานก็เป็นปัจจัยบังเกิดตัณหาแหละ ตัณหาก็เป็นปัจจัยเกิดเวทนาล่ะ เวทนาก็มาจากภพ ที่จริงมันก็เบิดทุกอย่างรวมตัวกันอยู่ในหั้นอยู่แล้ว การพิจารณานี่ เอิ้นว่าอนุโลม เป็นไปโดยลำดับ ปฏิโลม กลับหน้ากลับหลัง มันเป็นอันเดียวกันอยู่แล้ว ปฏิโลม ก็คือพิจารณาย้อนหลัง อนุโลมพิจารณาไปตามเหตุปัจจัยเริ่มต้น จั่งซี้ก็เอิ้นอนุโลมปฏิโลมมั่ง <coughs> มันอันเดียวกันเบิด คนส่วนมาก คนทั้งเบิดในโลก แต่โลกิยะปาทานเป็นใด โลกิยะปาทาน คนทั้งเบิด สัตว์ทั้งเบิดในโลก ติดอยู่ในความอยากและความยึดนั่นเอง อยากให้มันเป็นได้ดังใจของเจ้าของทั้งเบิด ก็เลยเที่ยวเวียนว่ายตายเกิด นี่ก็โลกิยะปาทาน แม้กระทั่งว่าโลกุตระปาทานก็คือกัน การได้นำความรู้ทางพุทธศาสนา นำความรู้ของพระพุทธเจ้าเข้ามา แล้วก็มายึดมั่นถือมั่น ยึดมั่นถือมั่นของคำว่าโลกุตระปาทาน <coughs> ยึดมั่นก็คือว่าได้ยิน ได้ฟัง อ่าน จดจำ ท่องบน ขึ้นปาก เข้าใจ บัดนี้ อย่าลืมคำว่าเข้าใจเด้ เข้าใจก็คือฮู้เหตุฮู้ผลของมันว่ามันสิมีความเป็นไปแบบนี้ ถ้าผู้นี้ทำบาปแบบนี้ลงนรก ถ้าผู้นี้ทำบุญแบบนี้ไปสวรรค์ ผู้นี้ทำฌานแบบนี้ไปเป็นพรหม ผู้นี้วางแบบนี้ไปนิพพาน ผู้นี้ทำตัวแบบนี้ การพูด การกระทำ คำพูดต่างๆ บ่สำรวม บ่ระวัง บ่นิ่ง บ่เหมาะกับสมณะสารูป อันนี้แหละเอิ้นว่าอุปทานหนึ่งที่ บัดนี้ นำความรู้ทั้งหลายเหล่านี้ไปกล่าวตำหนิติเตือน แต่ว่าในการติเตือนนั้น สิแยกออกซะก่อนว่า บางองค์ที่เพิ่นเป็นผู้มีความปรารถนาและหวังดีจริงๆ เพิ่นสิตำหนิติเตือนด้วยความอยากให้ปรับปรุงให้มันถูก ให้มันต้องตามธรรม ตามความเป็นจริง ตามวินัย แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ยึด แต่ว่าบุคคลที่ยึดในโลกุตระปาทาน มันสิเอาความรู้จำ ความรู้ในนั้นมาเพื่อที่จะตำหนิบุคคลผู้อื่นเพื่อยกตน นี่มันสิต่างกันหม่องนี้เด้ ยกตนขึ้นมาว่า กูฮู้จักมาเบิดนั่นแหละ สำนักนั่นก็ไป ครูบาอาจารย์องค์นี้องค์นั้นก็ไป ไปหากราบมาเบิดแล้ว พระไตรปิฎกก็รู้แจ้ง อ่านมาหลายฉบับ เรียน ป.ท. นั่น ป.แท นี่ก็ว่าไป นั่นเอิ้นว่า เอาคำว่าโลกุตระปาทาน เอาความรู้ทางการพ้นทุกข์มาผูกมามัดเจ้าของ ให้เขาไปยึดติดในโลกิยะปาทานคือเก่า บ่ต่างกันเด้ เพราะอารมณ์เดียวกัน มีความโกรธคือกัน เวลาแสดงธรรมที่มีความขัดแย้งเกิดขึ้นจั่งซี้ปุ๊บ สิมีอารมณ์ความโมโหเกิดขึ้นเด้พวกนี้ นั่นอัตตาตัวตนตัวนั้นก็เกิดขึ้น สีลัพพตุปาทานเกิดขึ้นเบิดนั่นแหละ อัตตาตัวตนรวม เว้ารวมใหญ่ๆซะว่าอัตตาตัวตนเกิดขึ้นพร้อมกันเบิดนี่แหละ พยายามที่ว่าอย่าเอา พยายามเอาความรู้จำเข้าไปทำลายเจ้าของเอง ไผก็ตาม ส่วนมากเอาความรู้จำไปทำลายเจ้าของเอง ทำลายได้หนักกว่าคนที่บ่รู้เรื่องหยังเลยในโลก คนของโลกเป็นธรรมดา เขาหาอยู่หากิน แย่งชิงตี ฟันลั่นฟันแทงฆ่ากันจั่งซั้นจั่งซี้ บ่ทันได้บาปหนักเท่ากับเอาความรู้ตัวนี้ เอาความรู้จำซึ่งเป็นของพุทธศาสนา เพื่อที่จะไปยกตัวเอง และไปกล่าวตู่ ไปใส่ร้าย หรือไปอวดอ้าง ถูกพระอริยะเจ้าเขาให้เสร็จ หนัก บาปกรรมทางโลกิยะ ทางโลกนี่ก็มีพอแฮงแล้ว ยังมามีบาปกรรมทางธรรมตัวนี้อีก โดยการไปกระทบกระทั่งกระแทก หรือกล่าวตู่ใส่ร้ายใส่ความ หาเหตุผลกลไกนั่นนี่มา เพื่อจะให้ผู้อื่นคล้อยตามความคิดเห็นของตนเป็นใหญ่ จั่งว่าพวกความรู้จำทั้งหลายสิทำลายตัวเองได้มาก ได้มากเลย ไปกล่าว ไปเว้าให้ในทางที่เสียหาย เกี่ยวกับพระอริยะเจ้าหรือพระโพธิสัตว์ สองประเภทนี่หนักมาก สองประเภทนี่ <coughs> อันนี้คือบอกว่าหนักมาก แต่คนธรรมดาที่มีศีลทรงฌานอยู่จั่งซี้แหละ มันก็หนักพอระดับหนึ่งแล้ว ยิ่งไปถืกพระอริยะเจ้ากับพระโพธิสัตว์นี่ อู้ย ยังเป็นของหนักมากๆเลย จั่งว่า <coughs> อจินไตยสี่ วิสัยของพระพุทธเจ้า ของโพธิสัตว์ เป็นสิ่งที่ยังบ่ถึง เป็นสิ่งที่ยังได้ยาก วิสัยของผู้ได้ฌาน คำว่าผู้ได้ฌานเขาก็มี คำว่าผู้ใดมีฌาน ผู้นั้นก็มีญาณล่ะ มีความรู้อยู่ในหั้น อันเป็นของเหนือปุถุชนคนธรรมดาไป อย่างเช่น การเห็นผี การเห็นเทวดา การเห็นอิหยังต่างๆนานาที่เป็นของลึกลับ หรือการแสดงฤทธิ์อันเป็นไปต่างๆนานานั่นแหละ บ่เป็นสิ่งที่ไปควรคิดวิจัยวิจารณ์นั่น เพราะว่าหยัง เจ้าของบ่รู้ คนบ่รู้เด้ จั่งตำหนิผู้อื่นแบบนั้นแบบนี้ ถ้าคนรู้คือกันบ่ตำหนินะ ถ้ารู้อันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็ โอ้ นะ เข้าใจโลด เพิ่นว่าวิสัยผู้ได้ฌานเรื่องของกรรมหมู่นี่ ก็อย่าไปหายืนยันตัดสิน อันที่สามแล้ว เรื่องของกรรม พวกนี้ เรื่องของกรรมก็อย่าเพิ่งไปทำนายทายทัก เพิ่นก็บอกไว้ละก่อนว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธออย่าชอบประมาณในกาลบุคคล เพราะการประมาณบุคคลทั้งหลายจะนำความวิบัติเสียหายกลับคืนมาสู่ตัวของท่านเอง เมื่อภายหลัง เนี่ย เพิ่นบ่ให้ไปทำนายทายทัก อันนั้นอันนี้ เป็นหมอดู เป็นนักทำนายจั่งซี้ก็คือกัน และเรื่องของกรรมอันนี้แหละก็การกำเนิดของโลกจั่งซี้ ก็ต้องไปด้นเดาอิหยังมันดอก สี่อย่าง เรื่องอจินไตยสี่เป็นสิ่งที่บ่สมควรคิด ผู้ใดคิดพูดกระทำออกมาในลักษณะนั้นจึงจะเป็นบุคคลผู้มีส่วนแห่งความเป็นบ้า หรือเป็นบ้า มีส่วนแห่งความเป็นบ้าก่อน บ่หยุดยั้งตัวเองนะ หยุดยั้งตัวเองบ่ได้ บ่เป็น สมมุติว่าไปกล่าวตู่พระอริยะเจ้า บุคคลผู้หยุดยั้งตัวเองได้ พอถ้าเขาไปรู้ตัวนี้ปุ๊บ เขาไปขอขมาลาโทษเพิ่น หรือน้อมเข้ามาในจิตเจ้าของ โอ้ กูผิดแล้วนี่ สำนึกด้วยตนนะ สำนึกด้วยตน เตือนตนด้วยตน แล้วก็มันก็ถอนของมันเองมาได้ แต่ว่าบุคคลที่สำนึกบ่ได้ก็ไหลลงเลยล่ะ บัดนี้ไหลลงเลย ว่าให้พวกเฮา ถ้าเป็นคนอยู่ในพุทธศาสนาแท้ด้วยหัวใจ จะต้องเข้าใจหลักกาลามสูตร เข้าใจหลักกาลามสูตรให้ดี ทำความเข้าใจให้ดี นอกนั้นบ่เข้าใจ บ่แม่นพุทธศาสนาโดยหัวใจ พุทธศาสนาเบิดใจเลย มันคนละเรื่องกันกับพุทธศาสนาในใบสำเนาทะเบียนบ้าน คนละเรื่องกันเด้ อันแค่ว่าศาสนาอะไร พุทธ นั่นว่าซื่อๆ เด้ แม้กระทั่งว่าผู้ศึกษาธรรมะแท้ๆ อันนี้แหละจั่งว่าอย่าเอาโลกุตตรปาทานไปทิ่มแทงกล่าวตู่ใส่ร้าย หาความผิดให้บุคคลผู้นั้นผู้นี้ ให้ระวังตนเองดีที่สุด พระพุทธเจ้ารู้ เป็นสัพพัญญู รู้เบิดทุกอย่าง แต่ว่าเพิ่นก็บ่อาจสามารถสิไปแก้กรรมให้ไผได้ เพิ่นก็เป็นแต่เพียงผู้แนะซื่อๆ เด้ ความรู้ที่เฮาไปจำของเพิ่นมาบัดนี้ ของเพิ่นเป็นผู้รู้จริงซะด้วยซ้ำ เพิ่นก็ยังบ่ไปว่า แต่ถ้าพวกรู้จำนี่นะ มันอวดความรู้ เอาความรู้นั่นเร่าร้อนกระวนกระวายเป็นฟืนเป็นไฟ เผาไหม้ตัวเอง บ่ได้ไปเผาไหม้ผู้อื่นเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้ ของเผาไหม้ตัวเองนั่นแหละ มันบ่แม่นแต่เผาไหม้ในปัจจุบัน เผาไหม้ในปัจจุบันเป็นไง กังวลเร่าร้อน อุ้ย อยากอวดหลายความรู้นี่ กูรู้ แล้วก็หาวิธีมายืนยันมาตัดสิน แล้วก็หาหมู่พวกเข้ามาพร้อม ไปชักจูงผู้นั้นผู้นี้ให้เชื่อเจ้าของเด้ ว่ากูรู้นี่ อยู่ในวินัยข้อนั้น อยู่ในธรรมข้อนี้ อยู่ในหนังสือเล่มนั้นตรงนี้ อยู่ในอาจารย์นั้น อาจารย์นี้ เนี่ย เห็นบ่ล่ะ มันสิเป็นจั่งซั้น ตำราและอาจารย์ก็เลยมาประหารตัวเอง ให้ขาด ให้สูญ ให้สิ้นจากทางถึงความบริสุทธิ์ของตนเอง จั่งว่าเตือน ยิ่งพระโพธิสัตว์ ยิ่งเป็นแนวบ่ต้องไปคิดกับเพิ่นดอก ประเภทเดียวกันเพิ่นจั่งสิรู้กันเองนะ ประเภทเดียวกัน ขนาดว่าในลำดับขั้นต้น แค่ความปรารถนาครั้งแรกนึกๆ อยู่ในใจ ยังบ่รู้ในขั้นอุปปารมี ขั้นอุปปารมีก็บ่รู้ขั้นของปรมัตถปารมีเนี่ย บารมีเพิ่น 30 นี่แหละมันก็เป็นขั้นของไผของมันอยู่ ขั้นเดียวกันรู้กัน แต่ว่าผู้ที่บำเพ็ญเพียรโพธิสัตว์จริงล่ะ เขาเจ้าสิบ่ไปตำหนิไผดอก แม้กระทั่งว่าขั้นต้นๆ เพราะว่าศึกษา มันมีไอดอล มันมีหลักว่า โอ้ กูต้องเฮ็ดคือผู้นี้ให้ได้ เนี่ย แล้วนี่ก็ไปศึกษาในหลักการของเพิ่น ในวิธีแนวทางของเพิ่น เพิ่นเฮ็ดมาแบบใดน้อนี่ ถ้าศึกษาด้วยดีด้วยเข้าใจแล้ว โอ้ มันมีแต่น้อมหาเจ้าของเบิดตัวนี่ นั่น บ่ได้แม่นว่าสิไปหาว่าผู้นั้นผู้นี้ให้มาเชื่อเจ้าของตัว นี่แหละจั่งว่า ผู้บำเพ็ญจั่งโพธิจริยาทั้งหลาย กายวาจา โพธิจริยา บ่ไปหาว่าผู้อื่นดอก โพธิจริยา 10 อย่างไปศึกษาเอาเอง ผู้กำลังเดินตามทางโพธิจริยาก็ดี <coughs> มันคนละอย่างกันแล้ว บัดนี้เฮาเป็นพระสาวก เป็นพวกสาวกนี่ เฮ็ดจั่งใดก็บ่เข้าถึงกันแล้วกันนะ สาวกอย่างเช่น พระโมคคัลลาพระสารีบุตร ก็บ่ได้ยังถึงพระอชิตะภิกษุเด้ นั่นพระสงฆ์บวชกับพระพุทธโคดมเฮาก็คือกัน พุทธเจ้าอธิษฐานบาตรให้หมู่สาวกไปหาเบิด แต่ว่าอชิตะภิกษุบวชเมื่อกี้แล้วก็ย่างนำหลังมาในงานนิมนต์ของแม่ประชาบดีโคตมี บวชมา บอก 80 องค์ไปหาเบิดแล้วบ่เห็น บอก เอ้า อชิตะภิกษุนี่ ไปเฮ็ด ไปหาดูนี่ เพิ่นสิไปหาทางใด เพิ่นบ่มีฤทธิ์มีเดชอีหยัง แต่ว่าเพิ่นมีโพธิจิต โพธิธรรมอยู่ในของเพิ่นอยู่แล้ว แล้วก็สิได้พุทธทำนายแล้ว อันนี้เอิ้นว่าปรมัตถ์แล้ว เต็มแล้ว ยังแต่เศษแสนกัปเท่านั้นเอง เนี่ย จั่งซี้ เพิ่นก็ไปอธิษฐานซื่อๆเด้ นั่น เห็นบ่ อธิษฐานเอา หากข้าพเจ้าจะได้สำเร็จโพธิญาณ ขอให้บาตรอันเป็นของพระศาสดาจงลอยลงมาสู่มือของผู้ข้าเองเถิด ก็ลอยลงมาเอาเองนะ นี่แหละคือความลึกล้ำต่ำสูงมันต่างๆกันอยู่ นี่ขนาดว่าพระอรหันต์เพิ่นก็ยังบ่ได้รู้วิสัยของพระโพธิสัตว์เด้ จั่งว่าให้ที่เว้ามาทั้งเบิดนี่คือว่า อย่าเอาอุปทานของเจ้าของเองไปประหัตประหารเจ้าของเองเถอะ บ่ว่าสิเอาความรู้ทางโลก หรือความรู้ทางธรรม พวกโลกๆน่ะบ่รู้จักหยังอยู่แล้วล่ะ ก็เวียนว่ายตายเกิดในนี่แหละ ในชะกามาภัจจรสวรรค์ หรือว่าอบายภูมิหมู่นี้แหละ ก็เวียนไถ่ฝันเวียนกันมาอยู่นี่แหละ ว่านี่ อย่าเอาความรู้ทางธรรม โลกุตตรวิชาพวกนี้ เข้ามาทำลายแนวทางการปฏิบัติการพ้นทุกข์ของเจ้าของเองเถอะเนี่ย อุปาทานก็เป็นปัจจัยบังเกิดตัณหา ตัณหาก็เป็นปัจจัยบังเกิดอุปาทานนั่นแหละ แล้วเฮาแก้กรรมให้ไผบ่ได้ดอก ฉะนั้นจึงย้อนเข้ามาหาเจ้าของ แล้วพระอรหันต์ก็บ่ต้องไปหาอยู่หม่องอื่น มันอยู่นำเจ้าของ ย้อนเข้ามา หันเข้ามา หันมาเบิ่งความรู้สึกของเจ้าของเอง หันเข้ามา ความรู้สึกนี่ กูยังโมโหกับไผ กูยังอยากได้นั่นนี่อยู่บ่ กูยังบ่พอใจเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่บ่ ให้หันเข้ามา ย้อนเข้ามาเบิ่งใจเจ้าของ เบิ่งความรู้สึกนึกคิดของเจ้าของ สิ่งใดที่มันยังกังวลเร่าร้อนอยู่ มันก็รู้ในสิ่งนั้นแหละ เนี่ย หลักกาลามสูตรเป็นที่ให้ทุกคนพยายามศึกษา และทำความเข้าใจให้ดี อย่าเชื่อเพราะการได้ยินได้ฟังสืบต่อกันมา อย่าเชื่อเพราะการกระทำสืบต่อกันมา อย่าเชื่อเพราะตาเห็น อย่าเชื่อเพราะหูได้ยิน เพราะนั้นมันธรรมดา ได้ดมกลิ่น ได้ไล่ลงมา อย่าเชื่อเพราะว่าบุคคลผู้นั้นเป็นผู้สมควรเชื่อ เห็นบ่ล่ะ สุดท้ายเพิ่นว่า อย่าเชื่อแม้เราตถาคตว่าเป็นครูของเธอ มันบ่แม่นธรรมดาเด้ คำนี้ แต่ว่าแต่ละคน แต่ละคนที่บ่จักหยัง ลองเบิ่งเด้อ ถ้ามึงบ่เชื่อกูนะ มันสิไปจั่งซี้เด้ แล้วก็เอาบุคคลผู้นั้น ผู้นั้น ผู้นั้นมาเป็นพยานให้เขาเชื่อเจ้าของ แต่ว่าพุทธเจ้าบ่เคยบังคับไผ เพิ่นก็รู้จริงอยู่แล้วว่าใจนี่บ่อาจสามารถบังคับได้ กายขังไว้ก็ซ่าง แต่ว่าใจไปทั่วโลกได้ รอบโลกได้ และขนาดพุทธเจ้าเพิ่นยังว่าอย่าเชื่อแม้เราตถาคตว่าเราแม้เราตถาคตว่าเป็นครูของเธอ พุ้นน่ะ เพิ่นให้ไปรู้เอาเองนะ ส่วนสิวางหรือบ่วางเป็นเรื่องของพวกเธอคือเก่ากันอีก ไปจั่งซั้นแหละ เอา พอ
สาธุ